สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้านักลงทุนก็พามาอัปเดตราคาทองกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกราฟในระดับมันนะคะ หรือกราฟเดือนนะคะ อันนี้เป็นกราฟสัปดาห์ กราฟ day นะคะ กราฟ day กราฟสี่ชั่วโมง กราฟหนึ่งชั่วโมง กราฟสามสิบนาที กราฟสิบห้านาที กราฟห้านาที และกราฟหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะเห็นว่าในขณะนี้ราคาทองอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดห้าหนึ่งแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดสามเก้า นะคะ ราคาที่แตกต่างกันนี้เนื่องจากสเปรดนะคะ ค่ะ แล้วก็มาอัปเดตกราฟทองราคาทองกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับคุณป้านักลงทุนด้วยนะคะ บาย Thanika Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ